เข้าสู่สวนประตูเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ และตอนนี้นะคะท่านอยู่ในดินแดนอันลึกลับที่สุดของนักสำรวจทั่วโลกที่จะต้องมาที่ดินแดนแห่งนี้ค่ะ ดินแดนแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์และนี่คือมหานครอียิปต์ค่ะ ในวันนี้นะคะทางเทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้ยกมหานครอียิปต์มาไว้ให้ชาวขอนแก่นได้รับชมความสวยงามอลังการตระการตาค่ะ และนี่คือมหาวิหารอาบูซิมเบลค่ะ ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงจะได้มาถ่ายรูปกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นพิธีเปิดนะคะสำหรับการที่เราจะก้าวเข้าสู่งานขอนแก่น Rock Party Countdown 2015 ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การแสดงนะคะ ที่ทุกท่านกำลังรอคอยอยู่ในขณะนี้นะคะ ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงงานขอนแก่น Countdown 2015 ค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ ภายในงานค่ะ ตามธีมเลยนะคะ เป็น Rock Party ทั้งทีนะคะ เราต้องมีศิลปินร็อกระดับประเทศมาให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมการแสดงฝีมือคอนเสิร์ตของพวกเขาอย่างแน่
ปลุกโลกที่เคยหลับ ให้กลับมาตื่นที่ขอนแก่น ขอนแก่นเข้าดาว 2015 ยามใดที่แสงจากดวงอาทิตย์ถึงคราอัสดงกระทบผลึกทรายเกิดประกายแวววาวราวดินแดนแห่งเพชรซาฮารา ทะเลทรายอันกว้างใหญ่สุดตา ซ่อนเร้นมหานครแห่งขุมทรัพย์ทั้งห้องแห่งความลับ กับมหาสมบัติที่กองเป็นภูเขาเหล่ากาผนังทองทะโรที่เหลืองอร่ามด้วยทองคำรูปสลักที่ดวงตาเป็นเงินจากฝีมือช่างอียิปต์โบราณถูกบรรจงแกะอย่างประณีตนับเป็นเวลาพันปีที่ดึงดูดเหล่านักสำรวจมุ่งหน้าสู่มหานครแห่งนี้ เพื่อค้นหาอารยธรรมโบราณเรื่องเล่าปรำปราเล่าขานถึงอารยธรรมอันเกรียงไกรมหานครอียิปต์ดินแดนไอโยคุปสืบทอดยาวนานกว่า 3,000 ปีบนดินแดนอันรุ่งเรืองเคียงคู่ลุ่มแม่น้ำไนล์อบอวลไปด้วยความเชื่อความลึกลับมัมมี่และเหล่าทวยเทพในดินแดนที่เคยสาบสูญทุกสรรพสิ่งพร้อมตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งณ ใจกลางมหานครแห่งนี้ มหานครขอนแก่น อาบูซิมเบล มหาวิหารอียิปต์โบราณประกอบขึ้นจากหินขนาดใหญ่สองก้อน มีลักษณะเป็นรูปปั้นฟาโรห์สี่องค์ ก่อสร้างโดยการเจาะแกะสลักเข้าไปในภูเขาหินเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของอียิปต์ในสมรภูมิแห่งคาเดส เทพอานูบิ พระโอรสของเทวีเนฟทิสและเทพโอซิริสมีลักษณะเป็นสุนัขในสีดำออกหากินในเวลาค่ำคืนเป็นสัตว์ในทะเลทรายใกล้สุสานทรงได้รับความเคารพเป็นอย่างมากในดินแดนไอโรกลิฟเทพฮอรัสทรงเป็นเทพที่เกิดจากการรวมกันของเทพนกเหยี่ยว และเทพแห่งแสงสว่างมีพระเนตรขวาเป็นดวงอาทิตย์พระเนตรซ้ายเป็นดวงจันทร์สฟิงซ์ เป็นการผสมผสานระหว่างมนุษย์กับสิงโต มีเคราที่คางหน้าผาก มีงูจงอางแผ่แม่เบี้ยและมีเครื่องประดับรัดเกล้าโดยรอบแบบกษัตริย์ ว่ากันว่าสฟิงซ์คือรูปเหมือนฟาโรห์เมื่อแปลงร่างก็จะมีลำตัวเป็นสิงโตขนาดใหญ่ห้องมหาสมบัติฟาโรห์ทูตันคามุนกษัตริย์ฟาโรห์หนุ่มที่เรืองอำนาจ และมีบทบาทต่อความเจริญมากที่สุดพระองค์หนึ่งภายในห้องบรรจุเต็มไปด้วยสมบัติอันล้ำค่าเพชรนิลจินดามากมายซึ่งเป็นสิ่งเย้ายวนให้เหล่านักสำรวจเดินทางข้ามแผ่นผืนทะเลทรายเพื่อค้นหาและครอบครองอียิปต์ด้วยชื่อว่า เป็นของขวัญจากลุ่มน้ำไนล์ นครขอนแก่น นครแห่งความร่วมสมัยทางวัฒนธรรมประเพณี ศูนย์กลางของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ทั้งการคมนาคมการเงินการศึกษา ศูนย์รวมหน่วยงานราชการและการแพทย์ที่ทันสมัย นครที่ประกาศตัวเองเป็น Event City นครขอนแก่น จึงได้ปลุกอารยธรรมอียิปต์ที่เคยรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ ให้กลับมาตื่นอีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้โอกาสของการเปลี่ยนผ่านของพุทธศักราชใหม่นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะปลุกนครขอนแก่น นครที่เคยซบเซาและหลับไหลมาระยะหนึ่งจากภาวะเศรษฐกิจและการเมือง ให้กลับตื่นขึ้น และเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านอีกครั้ง จากความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐและเอกชน ให้สมดังความตั้งใจที่ว่า ปลุกโลกที่เคยหลับ ให้กลับมาตื่นที่ขอนแก่น ในงานขอนแก่นเคาน์ดาวน์ 2015 นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และนี่คือชุดการแสดง เคยหลับให้กลับมาตื่นที่ขอนแก่นค่ะ